Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อะคาร์ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์สอง เจ็ดสามเจ็ด แปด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  บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี สิ ครีเอชั่น และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม นะครับ ส่วน สอง วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงนะครับ วิธีแรกก็คือฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่ สอง ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว เท่านี้ก็สามารถพูดคุยแนะนำเสนอแนะ ฝากประเด็นฝากเรื่องที่จะให้รายการของเรานะครับ เชิญใครมาคุย เชิญมาคุยเรื่องอะไร ชอบหัวข้อไหนประเด็นไหน ฝากคำถามเข้ามาได้เลย สอง วิธีนะครับ ทางฮอตไลน์สายด่วน แล้วก็ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ ทางเลือกในการลงทุน แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ สำหรับคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับบลจ.อาบดีนเสนอกองทุนเปิด อาบดีน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนในระยะยาวนะครับ ลงทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กับบลจ.อาบดีนเพื่อรับผลตอบแทนในระยะยาวผ่าน สี่ ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นชำระผ่านบัตรเครดิตในเครือกรุงศรี ชำระเงินค่าซื้อหน่วยลงทุนผ่านธนาคารพาณิชย์ชั้นนำในระบบ Bill Payment ทำธุรกรรมซื้อขายหน่วยลงทุนผ่านทางระบบออนไลน์ และทำธุรกรรมซื้อขายหน่วยลงทุนผ่านสนับสนุนการขายนะครับ รับฟรีครับหน่วยลงทุน Aberdeen Cash Creation มูลค่า หนึ่งร้อย บาท เมื่อลงทุนทุกๆ ห้าหมื่น บาท ในกองทุนเปิด Aberdeen แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ. Aberdeen ศูนย์ สอง สาม ห้า สอง สาม สาม แปด แปด ศูนย์ สอง สาม ห้า สอง สาม สาม แปด แปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาเบอร์ดีนแอสเซท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ คุณผู้ฟังครับ หากการอยู่คนละประเทศทำให้คุณรู้สึกห่างไกล จากคนที่คุณห่วงใยแล้วล่ะก็ เพียงแค่คุณมีบัตรโทรศัพท์ระหว่างประเทศ Cat Phonet ก็สามารถโทรติดต่อหาคนที่คุณรักได้กว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก ด้วยอัตราค่าใช้บริการสุดประหยัด เริ่มต้นเพียงนาทีละ หนึ่ง บาท เรียกเข้าระบบฟรี พร้อมคุณภาพเสียงที่คมชัด ไกลแค่ไหนก็รู้สึกเหมือนอยู่ใกล้กัน ช่วยให้คุณถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆ ให้กับคนที่คุณรักและห่วงใยได้อย่างเต็มที่ บัตรโทรศัพท์ระหว่างประเทศ Cat Phonet บัตรเดียวคุ้มค่าใช้งานได้ทั่วโลกนะครับ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Tesco Lotus Big C Family Mart ไปรษณีย์ไทย U Top Up ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย และกรุงศรีอยุธยา รวมทั้ง Cat Shop ทุกสาขาด้วย เชิญได้นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับปตท.สผ.นะครับ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.โดยคุณประนตติราศัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานเลขานุการบริษัท เข้ารับรางวัล หนึ่งในสาม บริษัทจดทะเบียนของไทย และรางวัล หนึ่งในห้าสิบ บริษัทจดทะเบียนในกลุ่มประเทศอาเซียน โดยรับรางวัลที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ในการประชุม The ASEAN Capital Market Forum นะครับ ซึ่งมอบรางวัลให้แก่บริษัทจดทะเบียนที่ได้รับคะแนนสูงสุดจากการประเมินตามหลักการกำกับดูแลกิจการ Corporate Governance หรือ ซี จี ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ตามเกณฑ์ อาเซียน ซี จี Scorecard โดยพิธีมอบรางวัลจัดขึ้นที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับปตท.สผ.ด้วย รางวัลนี้เนี่ยนะครับ อาเซียน ซี จี Scorecard เป็นหลักเกณฑ์ในการวัดระดับ ซี จี ของบริษัทจดทะเบียนในอาเซียน ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากล จัดทำขึ้นโดย เอ ซี เอ็ม เอฟ เพื่อยกระดับมาตรฐาน ซี จี ของบริษัทจดทะเบียนในภูมิภาคอาเซียน ให้เป็นที่สนใจของนักลงทุนทั่วโลกนะครับ นอกจากนั้นครับ ปตท.สผ.ก็ยังได้รับรางวัลนักลงทุนสัมพันธ์ยอดเยี่ยมจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะครับ คุณสมพรว่องวุฒิพรชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ได้รับรางวัลบริษัทจดทะเบียนด้านนักลงทุนสัมพันธ์ยอดเยี่ยม Best Investor Relation Awards ในกลุ่มบริษัทที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงกว่า หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ ปตท.สผ.ก็ได้รับรางวัลนักลงทุนสัมพันธ์ดีเด่นจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรวม สอง ปีซ้อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ มาดูแนวโน้มของอสังหาริมทรัพย์ปีหน้าปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ผมเชิญท่านนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร คุณอาทิตย์พีชานนท์ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณอาทิตย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
อ่าปีห้าแปดกำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว ถือว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ธุรกิจประเภทอสังหาริมทรัพย์โดยรวมเนี่ยทรงๆหรือว่าขยับเพิ่มมากขึ้นจากปีก่อนหน้านี้ครับ คุณอาทิตย์ครับ
ก็คงต้องแยกอธิบายเป็นทั้งในช่วงต้นปีแล้วก็ปลายปีนะครับ
ครับ
ช่วงต้นปีนี่เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าทางธุรกิจเนี้ยประสบอุปสรรคค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีปัญหาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางส่วนภูมิภาคที่ยอดขาย
อืม อืม
drop ลงไปอย่างรุนแรงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากอาจจะเศรษฐกิจของภูมิภาคโดยเฉพาะจังหวัดที่ไปเกี่ยวโยงกับเรื่องของเกษตรกรรมเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากสินค้าเกษตรที่ราคากับปริมาณตกต่ำนะฮะ
ครับ อืม ครับ
อาจจะมาจากภาวะภัยแล้งด้วยการส่งออกไม่ดีด้วยแล้วราคาพืชผลทางการเกษตรโดยรวมก็ไม่ดีเนี่ยมันก็เลยไปเกี่ยวโยงถึงสภาพการหมุนเวียนของกำลังซื้อในภูมิภาคนะฮะถึงแม้คนซื้อบ้านของเราอาจจะไม่ใช่เกษตรกรก็จริงแต่ว่ามันมีผลต่อธุรกิจที่เป็นธุรกิจหมุนเวียนอยู่ในส่วนภูมิภาคทั้งหมดนะครับนั่นก็เลยทำให้กำลังซื้อในส่วนภูมิภาคเนี่ยหดตัวลงไปอย่างชัดเจนแล้วก็รวดเร็วด้วยนะฮะ
อืม อืม ครับ
ก็ทำให้ยอดขายในส่วนภูมิภาคเนี่ยหายไปเรียกว่าเกือบหมดนะฮะ
อื้อฮือ
ครึ่งปีหลังเนี่ย
อา
ผลกระทบทางด้านภูมิภาคก็ยังมีอยู่
ครับ
แต่นี้ในส่วนของภาคกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงประมาณสักกลางกลางไตรมาสสามนะประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดนะฮะ
ครับ ครับ
ยอดขายยังดีอยู่ตั้งแต่ต้นปีมาแต่พอมาถึงเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ย
อืม ครับ
จะเริ่มแสดงอาการว่าตัวเลขจะลดลง นะครับ
อืม
แล้วรวมทั้งคอนโดมิเนียมด้วยนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยเข้าไปหารือกับทางรัฐบาล
อืม
บังเอิญในช่วงปลายปีตอนประมาณปลายไตรมาสสามนี่ก็มีเปลี่ยนการเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจของรัฐบาล
ปรับครม
ก็ได้เข้าไปหาใช่ครับก็เลยก็ไปหารือแล้วก็ได้เห็นชอบด้วยกันว่าควรจะมีมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ก็
ครับ อืมอืมๆ
เลยออกมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ออกมาซึ่งอันนั้นก็ช่วยได้เยอะนะครับก็ทำให้ไตรมาสสี่เนี่ยทั้งไตรมาสเนี่ยน่าจะมีอัตราการเติบโตนะฮะโดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลยังเห็นได้ชัดนะครับส่งต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็ยังไม่ดีแต่ว่าก็ยังดีกว่าที่คาดเอาไว้นะครับ
อืม
ดังนั้นโดยรวมเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าทั้งปีเนี่ยผมก็เชื่อว่าอาจจะมีอัตราการเติบโตบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่มากนะฮะอาจจะประมาณสักระหว่าง
ครับ
ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมอืม
แต่ว่าอัตราการเติบโตจะติดลบนะฮะ
ๆครับ
เฉพาะคอนโดมิเนียมอาจจะติดลบอยู่ประมาณสักเกือบ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม
ยังถือว่าเรายังพอทรงตัวหรือมีอัตราการเติบโตเล็กน้อยนะครับ
ครับ
นี้ถ้ามองไปมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ยังมีผล
อืม
ทั้งสี่ประเภทก็คือมีค่าธรรมเนียมโอนค่าธรรมเนียมจดจำนองนะครับ
ครับ
แล้วก็สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษของธนาคารอาคารสงเคราะห์สำหรับคนวงเงินไม่เกินสามล้านบาทแล้วก็คนที่ซื้อบ้านไม่เกินสามล้านบาทเนี่ยสามารถนำไปหักลดหย่อนได้อันที่สี่เนี่ยนะครับหักลดหย่อนภาษีได้เนี่ยสี่อันเนี้ยยังอยู่ครบในถึงวันที่ยี่สิบเก้าเมษายน
ครับ อา ครับ อืมอือ
ปีหน้า
ๆ ๆ ๆ
แต่หลังจากยี่สิบเก้าเมษายนก็จะหมดไปสองประเภทก็คือค่าธรรมเนียมโอนค่าธรรมเนียมจดจำนองแต่ส่วนที่เหลือก็ยังอยู่ต่อนะครับ
ครับ อา
ตรงนี้ก็เลยมองว่าโมเมนตัมเนี้ยจะทำให้ครึ่งปีแรกของปีหน้าเนี่ยน่าจะมีโอกาสมีอัตราการเติบโตของอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้น
ครับ เอาละครับ
นะครับ
อ่า ก่อนจะไปถึงปี ห้าเก้า นะครับ
ครับ
ผมย้อนกลับไปปี ห้าแปด หน่อยนะครับ
ครับ
คุณอาทิตย์ฉายภาพเนี่ยเห็นชัดเลย แล้วก็จะเห็นว่าบทบาทของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล โดยเฉพาะมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะฮะ โอ้ไตรมาสสี่นี้ช่วยได้เยอะเลย
ใช่ครับ
ผมย้อนนิดเดียว เรื่องเกี่ยวกับแนวสูงหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ฟังดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่
ครับ ครับ
สาเหตุหลักๆเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับคุณอาทิตย์ครับ
คือเนื่องจากคอนโดมิเนียมต้องยอมรับว่าเรามีลูกค้าอยู่สามประเภทนะฮะปนกันอยู่
ครับ อ่า
ก็คือว่าพวกที่ซื้ออยู่จริงจะมีสัดส่วนอยู่ประมาณสองในสามของยอดขายทั้งหมดก็คือประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือซื้ออยู่จริง
ซื้ออยู่จริงนะฮะแต่นี้จะมีอีกสองประเภทคือซื้อเพื่อการลงทุนเพราะว่ามีคนมีเงินเก็บแต่ว่าไม่อยากเอาไปฝากธนาคารและอาจจะไม่กล้าเล่นหุ้น
อ่า อ่า ครับ
ก็มาซื้ออสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดมิเนียมเนี่ย
อืม
อยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแล้วก็มีประเภทเก็งกำไร
อืม
ประเภทสุดท้ายก็คือพวก speculator เก็งกำไรนี่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
นี้สองประเภทหลังเนี่ยตอนเศรษฐกิจไม่ค่อยดีในช่วงตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ย
ครับ
ก็หายไป
อืม
ก็เท่ากับสัดส่วนนี้หายไปเลยประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะหายไปเลย
อืม หายไปก็คือส่วนของการซื้อเพื่อลงทุนกับซื้อเพื่อเก็งกำไรเนี่ย
นะ
อันนี้หายไป
ใช่ครับนะหายไปก็ทำให้ยอดขายของคอนโดมิเนียมสังเกตดูว่าเวลาโครงการเปิดใหม่เนี่ยยอดขายก็จะมาติดกับอยู่ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะหยุดนิ่งอยู่
พอขายเกินครึ่งไปปุ๊บเนี่ยเริ่มอืดแล้ว
มันจะอืดอาจจะเริ่มอืดเพราะว่ามันเข้าสู่สัดส่วนของผู้เก็งกำไรและนักลงทุน
อ่า ครับ
คนที่อยู่จริงเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะฮะ
อืม ครับ
จะเห็นว่าตัวเนี้ยถ้าเมื่อไหร่เศรษฐกิจยังไม่กลับมาเนี่ย
อืม
สัดส่วนนั้นมันยังไม่มา
ครับ
นะฮะยังไม่มาฉะนั้นต้นปีมาจนถึงกลางปีของที่ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ผู้ประกอบการก็ปรับตัวโดยการชะลอการเปิดโครงการใหม่
อืมอือ
นะฮะก็จะเห็นว่ายอดเปิดโครงการใหม่หรือ
ๆ ๆ ๆๆ
new launch เนี่ยมันจะน้อยนะฮะของคอนโดมิเนียมจะน้อยลงไปประมาณถ้าเทียบปีต่อปีกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยปกติ
ครับ
new launch ของคอนโดมิเนียมของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณสักแถวแถว แปดหมื่น หน่วย
ครับ
แต่ปีนี้น่าจะปิดมาประมาณสักไม่ถึง เจ็ดหมื่น หน่วย
อืมลดลงประมาณสัก
นะฮะก็จะหายไปประมาณหมื่นหน่วยครับประมาณ
สิบเปอร์เซ็นต์ อา
สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะฮะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะทำให้จะเห็นว่า growth คอนโดมิเนียมมันก็จะลดลงตามนะฮะแล้วก็
อืม
ยอดขายของคอนโดมิเนียมก็อาจจะมีผลกระทบจากพอชั่นของสองประเภทที่เหลืออยู่เนี่ยมันไม่มานะครับ
ครับ ฝั่ง demand ลดลงจากกลุ่มซื้อเพื่อลงทุนกับซื้อเพื่อเก็งกำไร
ครับครับ
ก็เลยส่งผลให้ supply ของคอนโดมิเนียมที่ออกมาในตลาดเนี่ยมันลดลงไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยใช่ไหมครับ
ฮะครับครับ
อันนี้คือเป็นเหตุเป็นผลกันนะฮะ
ใช่ครับ
นี่คือภาพว่าทำไมปีนี้ปี ห้าแปด อาจจะไม่ค่อยสดใสมากนักสำหรับแนวสูงหรือว่าคอนโดมิเนียมนะครับ
ฮะแล้วบังเอิญต่างจังหวัดคอนโดมิเนียมก็ขายไม่ได้เป็นส่วนใหญ่นะฮะ
อ๋อ ที่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยขายไม่ได้เนี่ยก็เกิดจากกำลังซื้อมาจากราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำหรือว่าเกิดขึ้นจากตัว
ด้วยครับ
supply มันมีเยอะเกินไปครับคุณอาทิตย์ต่างจังหวัดนะฮะ
ใช่ครับฮะ supply เยอะเกินไปแล้วบังเอิญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าคอนโดมิเนียมในต่างจังหวัดส่วนใหญ่ที่ซื้อเนี่ยมันไม่ใช่ real demand ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เพราะว่าคนต่างจังหวัดส่วนใหญ่เนี่ยยังนิยมอยู่
อยู่บ้าน
บ้านแนวราบบ้านจัดสรรหรือบ้านที่สร้างเองอะไรเงี้ยนะครับ
<laughs> ครับ
แต่ว่ามันยังไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่แนวสูงอ่า
อยู่คอนโด อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากคอนโดมิเนียมเนี่ยคนซื้อส่วนใหญ่เป็นเตือนซื้อเพื่ออนาคตแต่พอมีเศรษฐกิจไม่ดีปั๊บคนก็ชะลอเลย
อืม ครับ
คือเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องรีบซื้อนะฮะดังนั้นก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งแล้วก็การเช่าเนี่ยอัตราการเช่าของระยะนี้ผู้ให้เช่า
อืม ครับ
อาจจะนิ่งๆ occupancy rate มันไม่ได้โตขึ้นนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะฮะว่าทำไมไม่ค่อยสดใสมากนักสำหรับคอนโดนะฮะต่างจังหวัดเห็นชัดหน่อยแล้วก็คอนโดในเมืองก็อาจจะโตน้อยลงนะครับนะมาดูแนวโน้มปีหน้าปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
ทั้งแนวราบและแนวสูงด้วยครับจะเริ่มแนวราบหรือแนวสูงก่อนดีครับคุณอาทิตย์
ครับ เป็นแนวสูงก่อนก็ได้จะได้ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แนวสูงเนี่ยคอนโดมิเนียมน่าจะมีโอกาสกลับมาในต้นปีนะฮะ
อืม อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังปรับตัวก็คือว่าจริงๆแล้วต้องยอมรับว่ายอดโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยของคอนโดมิเนียมยังดีอยู่นะฮะ
ครับ
คือคนที่ซื้อไปแล้วเมื่อสองปีที่แล้วแล้วตึกมาสร้างเสร็จก็ยังโอนนะฮะไม่ใช่ว่าเบี้ยวหรือไม่มาโอนอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แต่อาจจะมีบางคนบางจำนวนหนึ่งอ่ะที่อาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องการกู้เงิน
อาจจะทิ้งดาวก็มีถ้าเกิดไม่ไหว
นะฮะ ส่วนใหญ่จะมาจากเรื่องของการกู้ไม่ผ่าน
กู้ไม่ผ่าน
อ่ากู้ไม่ผ่านนะฮะอัตราการกู้ไม่ผ่านมันมันยังสูงอยู่นะฮะ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่คอนโดที่สร้างเสร็จแล้วโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยผมว่าปัญหาน้อยเพราะเนื่องจากว่ามันมีมาตรการค่าลดค่าธรรมเนียมโอนค่าธรรมเนียมจดจำนองเนี่ยมากระตุ้นด้วยเพราะเขา
อ่า ครับ
save ไปอีกประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็มีส่วนช่วยนะฮะ
อืม
แต่ตรงนี้ก็มองว่าอนาคตของคอนโดมิเนียมในปีหน้าเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยผมก็ยังมองว่ายังดูแล้วดีขึ้นกว่าปีที่ที่กำลังจะผ่านไปเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ อ่า
คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็แนวโน้มก็น่าจะมีโครงการเปิดใหม่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมีแนวรถไฟฟ้า
อืม ครับ
ที่ทำให้เป็นจุดสนใจของคอนโดมิเนียมในเมืองเนี่ย
อืม ครับ
เกิดขึ้นหลายจุด
การกระตุ้นอสังหาแนวสูงก็คือรถไฟฟ้าใช่ไหมครับคุณอาทิตย์
นะครับ รถไฟฟ้า
อืม
ส่วนใหญ่จะต้องอิงกับรถไฟฟ้า
อืม
แต่ก็จะมีบางกลุ่มที่ไปอิงกับอย่างอื่นอย่างเช่นแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
คอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยังดีอยู่นะฮะแล้วก็ยังมีคอนโดมิเนียมที่อยู่ใกล้กับแหล่งงาน
อ๋อ อ่าอ่า ครับ
นะครับแหล่งงานแหล่งการศึกษาอะไรนี้ก็ยังพอไปได้แต่ว่ากลุ่มใหญ่ๆจะอิงรถไฟฟ้า
อืมอืม ครับ ครับเอาละครับนี่เป็นภาพแนวสูงนะครับ
นะครับ ครับ
คุณอาทิตย์บอกว่าปีหน้ามีโอกาสฟื้นโดยเฉพาะในครึ่งแรกของปีหน้ามีโอกาสฟื้นอย่างชัดเจนถ้าเทียบกับปีนี้นะครับ
ครับครับ
แล้วแนวราบของปีหน้าปีห้า เก้าล่ะครับจะเป็นยังไงครับคุณอาทิตย์ครับ
ครับแนวราบนี่ปกติเนี่ยการเติบโตจะค่อนข้าง conservative นะฮะ
ค่อยเป็นค่อยไป
คือ ค่อยเป็นค่อยไปใช่ครับ
อ่า
คือจะเติบโตตามการขยายตัวของประชากรของเมืองนะฮะ
ครับ
คืออย่างกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเราจะมีจำนวนครัวเรือนเกิดขึ้นทุกปีเนี่ยประมาณ แปดหมื่น ครัวเรือนนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมอืม ครับ
แนวราบก็ตัวเลขก็จะอยู่ประมาณนี้ประมาณ ห้าหก หมื่นยูนิตนะฮะในกรุงเทพปริมณฑลที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ส่วนในต่างจังหวัดก็จะมีอีกส่วนหนึ่งตรงนี้แนวราบเนี่ยไปปีหน้าเนี่ยผมว่ามีโอกาสโตทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดทีนี้เผอิญ
อ๋อ
แนวราบปีหน้าจะมีข้อน่าสังเกตตรงที่ว่า
ครับ
แนวราบจะไปเสริมปลายทางของรถไฟฟ้า
แนวราบจะไปเสริมปลายทางของรถไฟฟ้า
ของรถไฟฟ้าใช่ฮะที่จะเกิดที่จะกำลังจะเสร็จอย่างเช่นว่า
อ๋อ เออๆๆ
บริเวณบางใหญ่บางบัวทองเนี่ยจะเห็นว่าแนวราบคึกคักมากนะฮะเพราะว่าจะเข้าไปในซอยหน่อยส่วนใหญ่จะไม่ได้อยู่ริมถนนใหญ่นะแนวราบของเราก็จะเข้าไปในซอยหน่อย
ครับ อ่า ครับเข้าไปในซอย ก็ราคาบ้านแถวๆนั้นสัก สี่ห้า ล้านบ้านเดี่ยวก็ยังซื้อได้ใช่ไหมครับ
ซื้อได้ครับสามล้านกว่าบาทก็ซื้อได้แล้วครับ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็จะมีทางด้านไปคูคตเนี่ยนะฮะอย่างเช่นว่าตรงบริเวณที่จากสะพานใหม่
อืม ครับ อืม
ไปเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่แถบพหลโยธินซอยไปทางสะพานใหม่แล้วไล่จนไปถึงลำลูกกาคูคตเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ตอนนี้บ้านจัดสรรขายดีนะฮะ
อื้อฮืออืม
นะฮะจนถึงปลายทางตรงคูคตแล้วก็ลำลูกกาเนี่ยลำลูกกาตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งในประเทศไทยที่บูมนะฮะที่บูม
ครับ คึกคักมากๆเลยใช่ไหมครับลำลูกกาเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
นะ
แล้วก็ราคาบ้านก็ไม่แพงนะฮะ
ครับ
เราจะมีบ้านเดี่ยวราคาตั้งแต่สองล้านปลายขึ้นไป
อื
นะฮะแล้วก็จะมีพวกประเภทบ้านแฝดทาวน์เฮาส์อะไรที่มาเสริม
ม ขึ้นเยอะเลย
ในราคาย่อมเยาลงมานะครับ
ครับ ฟังดูแล้วเนี่ยปีห้าเก้าจะคึกคักตั้งแต่ต้นปีแล้วก็จะคึกคักทั้งกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมครับคุณอาทิตย์
ใช่ครับ บ้านจัดสรรในต่างจังหวัดเนี่ยจังหวัดหลักๆนะจังหวัดหัวเมืองใหญ่นี่ยังมี demand ของบ้านจัดสรรอยู่เยอะนะครับ
ครับ
นั้นเราก็จะมองว่าปีหน้าเนี่ยแล้วโดยเฉพาะรัฐบาลก็มีนโยบายในเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ครับ อ๋อ
นะซึ่งอาจจะมีโอกาสที่ทำให้มีที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นในบริเวณนั้นนะครับอีกประมาณห้าเขต
ครับ มากขึ้นนะครับ อื้อฮือ
นะครับห้าพื้นที่นะครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่มองว่ามีโอกาสทั้งบ้านจัดสรรและคอนโดมิเนียมที่จะมีโอกาสกลับมาฟื้นตัวในปีหน้าเหมือนกันนะครับ
อยากจะให้ช่วยปิดท้ายนะครับทำเลทองครับหนึ่งก็คือกรุงเทพมหานครปริมณฑล
ครับ
สองก็คือทำเลทองต่างจังหวัดครับเชิญครับคุณอาทิตย์ครับ
ครับ กรุงเทพปริมณฑลในเรื่องของบ้านจัดสรรก็คงจะต้องบอกได้เลยว่าทางทิศเหนือของกรุงเทพปริมณฑลก็ไม่ว่าจะเป็นลำลูกการังสิตนครนายกนะครับ
อืม
หรือบริเวณพหลโยธินตอนปลายเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คิดว่าเป็นพื้นที่ที่จะมีความคึกคักเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งคือด้านตะวันตกเนี่ยก็คือมาทางด้านบางใหญ่บางบัวทองเนี่ยนะฮะแล้วก็รวมทั้งสามสี่ห้าถนนสามสี่ห้าเนี่ยนะครับ
ครับ
น่าจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ
อืม
ส่วนทางด้านอีกด้านหนึ่งก็คือจะไปดูทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยก็จะมีพื้นที่ตรงบริเวณแถบบางนาตอนต้นแล้วก็
อืม
บริเวณที่ไปทางสำโรงแพรกษาอะไรพวกนี้ก็น่าจับตามองว่าจะมีรถไฟฟ้าไปถึงบริเวณนั้นที่อยู่ในเส้นทางการก่อสร้างนะครับ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจส่วนทางด้านคอนโดมิเนียมเนี่ยในกรุงเทพปริมณฑลก็จับเฉพาะบริเวณที่มีรถไฟฟ้าทั้งปัจจุบันและในอนาคตนะฮะ
ครับ อืม
ที่กำลังจะเสร็จแล้วก็อยู่ในแผนงานที่กำลังจะสร้างเนี่ยก็น่าสนใจนะครับส่วน
ครับ
ทางด้านต่างจังหวัดเนี่ยจังหวัดใหญ่พวกจังหวัดที่มีศักยภาพในการเติบโตเนี่ยอย่างพวก
อ่า อืม
ชลบุรีระยองนะภาคตะวันออกนะฮะแล้วก็อย่างภาคใต้นี่ก็จะเป็นภูเก็ตหาดใหญ่นครศรีธรรมราชหรือสุราษฎร์ธานีชุมพรแม้กระทั่งตรงนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ
อืม
ส่วนทางด้านภาคเหนือเนี่ยคิดว่าเชียงใหม่ยังเป็นตัวยืนนะครับแล้วก็มีเชียงรายตามมาแล้วก็ทางภาคเหนือตอนต้นก็จะมีพวกนครสวรรค์พิษณุโลกที่น่าสนใจนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนทางด้านภาคกลางเนี่ยอยุธยา
ครับ
ก็จะเป็นบริเวณหนึ่งที่น่าสนใจรวมทั้ง
อืม
บ้านโป่งราชบุรีที่จะมีทางหลวงใหม่จากบางใหญ่ไปถึงตรงนั้นนะครับ
อืม
ก็เป็นบริเวณนี้น่าสนใจแต่ว่าก็ต้องมองระยะปานกลางถึงระยะยาวด้วยนะครับ
ครับ ครับให้คุณอาทิตย์เพิ่มเติมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษซะหน่อยครับคุณอาทิตย์ครับ
ครับก็เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยต้องรอดูความชัดเจนในเรื่องของการลงทุนของภาคอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมก่อนนะครับที่อยู่อาศัยคงจะต้องเป็น
อืม ครับ
tier ที่สองนะฮะเป็นเป็นกลุ่มที่สอง
ลำดับถัดมา
ใช่ครับอย่าเพิ่งกระโจนเข้าไปในช่วงนี้เพราะว่า
อ่า
เราต้องรอดูความชัดเจนคือ demand มันจะมาจากคนที่เข้าไปทำการค้า
ครับ
ไปทำอุตสาหกรรมก่อนนะฮะเมื่อมีการลงมือลงทุนและลงมือสร้างสาธารณูปโภคเสร็จเนี่ย
อ่า ครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสของการทำที่อยู่อาศัยนะครับ
ดีครับดีครับนะนี่คือภาพนะครับสรุปปีนี้แล้วก็แนวโน้มปีหน้าคุณอาทิตย์ทิ้งท้ายทำเลทองนะครับถ้าเป็นเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแนวราบเนี่ยนะครับลำลูกกาพหลโยธินตอนปลายน่าสนใจแถวบางใหญ่บางบัวทองก็เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะมาทางบางนาตอนต้นหรือสำโรงก็ถือว่าน่าจับตามองนะครับในขณะที่ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับชลบุรีระยองภูเก็ตหาดใหญ่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีชุมพรเชียงใหม่เชียงรายนครสวรรค์พิษณุโลกอยุธยาและก็บ้านโป่งราชบุรีก็มีความเติบโตที่น่าจับตามองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวอีสานเขาน้อยใจนะแถมขอนแก่นอุดรด้วยนะครับนะครับ
ครับ ขอนแก่นแล้วก็อุดรธานีด้วยนะครับ
ครับครับ
นะฮะเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณอาทิตย์ครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับคุณอาทิตย์พีชานนท์ท่านนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรนะครับมามองแนวโน้มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั้งแนวสูงและแนวราบปีหน้าปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยก็มีลุ้นนะครับในการที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องได้บ้างนะครับในบางพื้นที่ก็เป็นปีที่ท้าทายอีกปีหนึ่งของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับส่วนช่วงนี้ครับเราจะพักกันครู่เดียวและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อาคาร หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์สอง เจ็ดสามเจ็ด แปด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  บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน